สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ควรทำใน Arknights เกม Tower Defense ที่เล่นง่าย เพื่อไม่ให้เสียเวลาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ 1. Quest มือใหม่ Quest มือใหม่มีอะไรบ้าง ล็อกอิน 7 วันกับ 14 วัน โดยต้องล็อกอินต่อเนื่องทุกวัน และ Rookie Mission มีตัวละคร 5 ดาวอย่างคลิปฮาร์ดเป็นรางวัลใน quest ล็อกอิน 7 วัน อีก quest ที่สำคัญสำหรับด็อกเตอร์หน้าใหม่ Pinboard Mission มีของรางวัลมากมาย และตัวละคร 5 ดาวเท็กซัสใน phase ที่ 8 ของ quest 2. ตู้มือใหม่ เป็นตู้ที่ด็อกเตอร์หน้าใหม่ทุกคนควรกดเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีการันตี 6 ดาวให้ แถมยังลดราคาเพชรแดงในการสุ่มอีกด้วย แม่เกมดี 3. การปั้นตัวละคร ช่วงเริ่มแรกควรเน้นปั้นไปที่ตัวละคร 3 ดาว เพราะใช้ทรัพยากรน้อย ไม่จำเป็นต้องใช้ของอัพ ไม่จำเป็นต้องใช้ชิป ใช้แค่เงินในการเลื่อนขั้น และควรปั้นให้ครบทุกตัว ส่วนตัวละคร 4 ดาว เลือกปั้นตัวที่ใช้ดีจริงๆ ตัว 5 ดาว 6 ดาว ยังไม่ต้องปั้นอะไรมาก เพราะตัวละครพวกนี้จะใช้ของแพงๆในการปั้น 4. เล่นด่านเนื้อเรื่อง ใน Pinboard Mission จะมี quest บาง quest ที่ต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักเพื่อได้รางวัล ไม่แค่นั้น ในการอัพเลเวลฐานต้องใช้
Keel.
อัพเลเวล หากคุณเล่นจนถึงด่าน 4-7 คุณสามารถอัพเลเวลฐานได้ถึงเลเวล 5 และยิ่งเล่นด่านเนื้อเรื่องไปไกล สูตรคราฟของและของต่างๆ จะปลดล็อกได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นควรเล่นด่านเนื้อเรื่องให้ไกลพอ แต่ถ้าเล่นไม่ไหว ก็ไปหาอัพตัวละครให้ถึงพอที่จะเล่นด่านนั้นๆได้ 5. ระบบฐาน ระบบฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับด็อกเตอร์ทุกคน เป็นแหล่งผลิตเงินและใบ EXP ตามที่พูดในหัวข้อที่ 4 หากคุณเล่นถึงด่าน 4-7 คุณสามารถอัพเลเวลฐานได้ถึงเลเวล 5 ซึ่งมันจะเป็นการปลดล็อกห้องทุกห้องภายในฐานของคุณ สิ่งที่ด็อกเตอร์หน้าใหม่ต้องทำ
คือยัดเยียดวงจรนรกให้กับโอเปอเรเตอร์ของคุณ เพื่อผลิตเงินและใบ XP ให้กับคุณ จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ถ้าโมโรหมดเหรอ มันก็ไปพัก แล้วก็กลับมาทำงานใหม่ 6. Credit Store สำหรับด็อกเตอร์หน้าใหม่ใน Credit Store จะมีโอเปอเรเตอร์4ดาวมาให้ซื้อ มีโอเปอเรเตอร์อย่างโคเรีย กาเวล และดูโน ผมแนะนำให้ซื้อเก็บไว้ เพราะสามารถซื้อได้จนปลดโพ6กันเลยทีเดียว โอเปอเรเตอร์4ดาวทั้ง 3 ตัวนี้ เป็นตัวที่ใช้ได้ดีทั้งนั้น และยังมีของอย่างอื่นให้ซื้ออีกด้วย เป็นไงบ้างครับสำหรับด็อกเตอร์หน้าใหม่ที่ได้ดูคลิปนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือสอบถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ